Commix Channel ครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook Fanpage นะครับ รวมไปถึง TikTok ติดตามมาได้ทั้ง สาม ช่องทางนะครับ ไอ จี เราก็มีใช่ไหมเออ ไอ จี เราก็มีสะดวกช่องทางไหนหรือว่าเลื่อนฟีดไปเห็นเราตรงไหนก็ฝากกดไลค์นะครับ คอมเมนต์ติชมได้ตามสะดวกเลยนะใครที่เป็นลูกค้าอยู่นะครับ หรือกำลังจะเป็นลูกค้าลองมาดูเครื่องนี้ ผมต่อยอดนิดนึง เครื่องนี้เราสืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อกี่ปีที่แล้ววะประมาณ สาม ปี คลิปนั้นรู้สึกว่าจะตั้งชื่ออชื่อคลิปว่าคุณพ่อสายเปย์ รู้สึก happy ผลงานที่มันออกมา เพราะว่าสุดท้ายแล้วปลายทางเครื่องนี้มันจะไปอยู่กับน้องคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องยังเรียนอยู่มัธยม คุณพ่อเนี่ยติดต่อมาหากับเรานะครับ คุยกับผมว่าอยากจะทำคอมพิวเตอร์ให้น้อง เป็นของขวัญให้เขาที่เขาตั้งใจเรียนที่เขาเป็นเด็กดี ผมก็ถามว่าคุณพ่อมีงบสักเท่าไหร่ครับ ตอนแรกเขาเปิดมาให้ผมเนี่ยมันเจ็ดหมื่นแปดหมื่นถึงแสน เบ็ดเสร็จนะ จบไปทั้งหมดเลยเนี่ย มันมีของอย่างอื่นด้วยนะครับที่ที่ไม่ได้อยู่ในเครื่องนี้ก็จะมีอะไรนะ มีกล้อง อาร์ โอ จี Eye มีเก้าอี้ อาร์ โอ จี อาร์ จี บี นะครับ เบ็ดเสร็จโดนผมไปประมาณแสนสี่กว่าบาท ก็น่าจะเป็นอะไรที่ พราวแล้วแหละสำหรับน้อง นะครับ แล้วก็คุยกันไปคุยกันมา น้องจะใช้เครื่องนี้เนี่ยจนไปถึงประมาณ ช่วงเข้าปีหนึ่ง นะพอขึ้นปริญญาตรีปีหนึ่งปุ๊บคุณพ่อก็จะ ซื้อเครื่องให้ใหม่นะครับสามปีข้างหน้าผมไม่รู้ว่าสเปคมันจะไปถึงไหน แล้วเขาก็มาจริงๆครับ รอบนี้เขาโดนไปอีกประมาณแสนสี่ ห้าพันกว่าบาทหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันกว่าบาทกับความขาวที่อยู่ตรงนี้ ทุกอย่างก็ถือว่าไปเกือบสุดทางเหมือนกัน นะครับณวันนี้ลูกชายคุณพี่พรชัยน่าจะประมาณ ขึ้นปีหนึ่ง เออเพราะตอนนั้นประมาณม สี่ ทุกๆ step ของการก้าว หรือว่า up level ทางการศึกษา คุณพี่พรชัยก็จะมาซื้อคอมให้ลูก แล้วผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดลูกชายเขาเรียนจบเขายังจะซื้อคอมกับผมอยู่ไหม <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับมาดูเครื่องนี้กันครับ ตัวเคสแน่นอนไฮหรือไฮเตะ วาย เจ็ดสิบ ที่เป็นตัว Touch ถ้ามีคำว่า Touch มันจะมีหน้าจอมาเลย นะครับหรือถ้าเกิดเป็น วาย เจ็ดสิบ เฉยๆ มันจะไม่มีหน้าจอมาด้วย มันต้องซื้อจอแยก นะครับแต่ตัวนี้คือ วาย เจ็ดสิบ Touch เลยเป็นรุ่นที่มีหน้าจอมาแล้วเรียบร้อย สิบสี่จุดเก้า นิ้วนะครับสำหรับจอตัวนี้ คุณเล่นได้คุณ touch ได้ ปรับเอาตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาใส่ได้ นะครับส่วน ซี พี ยู เป็น Ultra เจ็ด สองหกห้า เค ทำไมถึงไม่ไป สองแปดห้า เค การใช้งานของเขาไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงจาก ซี พี ยู ครับ คือเล่นเกมได้แรงๆ สบายลื่นๆ อยู่แล้ว การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้คือ GALAX EX Gamer One Click OC White จริงๆ พี่พรชัยเขาบอกว่าเขาอยากได้ ASUS ที่เป็นสีขาว แต่ด้วยความที่ว่ามันเพิ่งจะเปิดตัวที่หน้าแฟนเพจ ของ ASUS ROG ไป และแน่นอนครับ ในเมื่อมันเพิ่งเปิดตัว มันยังไม่มีขายเร็วๆนี้แน่นอน นะคุณพี่พรชัยเขาไม่รอแล้ว บวกกับว่าถ้าเกิดรอแล้วราคาจะไปถึงไหน ก็ยังไม่รู้ ก็เอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันเป็น GALAX นะครับ EX White ถัดมาเมนบอร์ดตัวนี้คือ Strix แซด แปด เก้า ศูนย์ A Gaming WiFi บอร์ดตัวนี้ หมื่นเจ็ดพัน ถามว่าแพงไหมนะปัจจุบันก็ถือว่าราคาสูงนะครับ แต่ด้วยฟีเจอร์ฟังก์ชัน รูปร่างหน้าตาบุคลิก ถือว่า เป็นตัวที่สวยที่สุดตัวหนึ่งสำหรับเมนบอร์ดสีขาว นะครับ ถ้าเป็น แปดเก้าศูนย์ จริงๆ แบรนด์อื่นก็มีแต่คุณพี่พรชัยเนี่ยติดกับคำที่เป็น ASUS ROG อยู่แล้ว เขาใช้ ROG เป็นหลัก อย่างที่บอกการ์ดจอถ้ามี ROG สีขาว Astral เขาเอาไปแล้ว เรื่องราคาเขาไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะฮะ แรมครับ KLEVV CRAS V นะครับ ตัวนี้เป็น สี่สิบแปด กิก bus หกพัน สีขาว ไฟของแรม KLEVV CRAS V ปรับได้จาก เมนบอร์ด ASUS เลยนะครับ ที่เป็นโปรแกรมที่มีชื่อว่า Armoury Crate ชุดน้ำก็ ASUS ROG ฮะ ตัวนี้คือ สามหกศูนย์ นะเป็น Ryujin สาม สามหกศูนย์ ARGB Extreme White พัดลมของหม้อน้ำคือพัดลมเดิมเลย ไม่ได้เปลี่ยนนะครับพัดลม ASUS เดิมๆ ส่วนพัดลมที่เติมเข้าไปอ่ะ มีสอง step ด้วยกัน step ตัวหลัง Corsair QX หนึ่งร้อยยี่สิบ RGB White ดูดออกข้างหลังไป ส่วนอีก สาม ตัวนี่ครับ เป็น Reverse นะครับ ดูดเข้าข้างๆ เป็น Corsair เหมือนกัน iCUE Link LX หนึ่งสองศูนย์ Reverse RGB นะครับ เป็นแพ็คสาม ส่วนข้างล่าง ถ้าเกิดมอง จากข้างๆเนี่ยไม่เห็นอยู่แล้ว แล้วมองปกติก็แทบจะไม่เห็น เพราะมันอยู่ที่พื้นข้างล่างข้างใน นะครับ เราเพิ่ม ARCTIC P สิบสอง PWM PST สีขาวเข้าไป สอง ตัวเพื่อดูดลม จากพื้นเคสขึ้นมา ให้มันลอยโดนหน้าการ์ดจอแล้วเอาลมเย็นเข้าเครื่องได้ด้วยอีกส่วนหนึ่ง นะครับ นี่คือเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลนะครับ รวมไปถึง power supply ที่อยู่ข้างในเครื่องนี้คือ ASUS เหมือนกัน เป็น ASUS TUF พัน G แปดสิบ Plus Gold สีขาว จะได้สายถักสีขาวแบบนี้มาเลย นะ เอส เอส ดี สอง ตัวครับ SAMSUNG เก้าเก้าศูนย์ Pro หนึ่ง เท มีทั้งหมด สอง ลูก เนี่ยฮะ เบ็ดเสร็จจบ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ถือว่าเป็นคุณพ่อสายเปย์ อี พี สอง หลังจากผ่านมาแล้ว สาม ปีนะครับ ขอบคุณพี่พรชัยด้วย หวังว่าอีก สาม ปีข้างหน้าจะมาจัดอยู่นะครับ ถ้าคอมิกยังอยู่ โอเค ฝากไว้เป็น guideline เป็นแนวทางนะครับสำหรับเครื่องสีขาว ณ วันนี้อุปกรณ์ที่เป็นสีขาวถือว่า มีให้เลือก พอประมาณละ ไม่ได้ขาดแคลนเหมือนช่วง ที่ผ่านๆมา แต่ อุปกรณ์อื่นนี่มีครบครับ บอร์ดเอยมีชุดน้ำมีพัดลมมีแรมมี หลักๆที่มันจะหายากหน่อยในบางครั้งบางคราวก็คือการ์ดจอ บางทีแม่งขาวนี่ไม่เหลือเลยในตลาด หมดคือหมดยาวๆ ขาดทีนึงสองเดือนสามเดือน แต่พอเวลามันมีปุ๊บอย่างตอนเนี้ยห้าศูนย์แปดศูนย์เนี่ยเริ่มล้นนะครับ เริ่มเต็มตลาดปกติแล้ว ตัวเลือกก็จะมีให้เพิ่มมากขึ้น ส่วนสีนะครับ เรื่องไฟเรื่องธีมที่เป็นสีชมพูแบบเนี้ย เขาขอมาไม่ใช่ลูกชายเขาขอนะคุณพ่อเขาขอมา พี่พรชัยเขาบอกว่าเซตเป็น Hello Kitty ให้หน่อยเป็นโทนสีชมพูชมพูฟ้าๆให้หน่อย เพราะเขารู้ว่าลูกชายเขาไม่ชอบ นะครับก็ถ้าเกิดน้องดูคลิปนี้อยู่ก็ไปเซตเปลี่ยนเอาเอง นะอันนี้คุณพ่อขอมาเลยว่าอย่าแกล้งลูก มันจะมีพ่อแบบนี้สักกี่คนครับ ที่ทั้งแกล้งด้วย ทั้งให้ด้วยทั้งเปย์ด้วย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ